ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับสู่ช่วงเทพธิดาบาร์บี้ดูไพ่ยิปซีกับอาจารย์บาร์บี้นะคะ วันนี้คือจะบอกว่าหัวข้อคือโหดมากนะคะ เอ่อ มี request มานะคะ หัวข้อที่ว่าเวรกรรมอะไรที่เขาจะได้รับจากเรานะคะ แรงบันดาลใจก็มาจากลูกดวงส่วนตัวนะคะ มีที่มีความเครียดแค้น แต่ว่าคือบี้ก็ไม่บอกบอกตรงๆนะคะ ว่าบี้ไม่สนับสนุนให้ใครแค้น เพราะว่ามัน เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ มันจะทุกข์นะคะ เอ่อ นั่นแหละ แต่ว่าเราก็ต้องมาทำอะค่ะ เพราะว่าเพื่อแบบเพื่อช่องของเรานะคะ ก็ เออเขาเรียกว่าอะไรนะ หัวข้อคือเขาจะได้รับเวรกรรมอะไรนะคะ เอ้ย อ่ะ มาดูกันละกันนะคะ เชื่อว่าน่าจะมีหลายคนรอฟังคลิปนี้นะคะ และใครที่สนใจอยากปรึกษาส่วนตัวตอนนี้บี้ยืดระยะเวลาถึง วันที่เท่าไหร่นะ วันที่ลูกค้าขอประมาณ วันที่สิบกรกฎาคมเออ นะคะ พอดีว่ามันวันเกิดบี้แล้วแหละ เออ แต่ว่า ตอนนี้คือจะบอกว่า เหมือนแบบว่าคนมาดูเยอะมาก มาขอเยอะมากว่าแบบเฮ้ยขอให้เงินเดือนพี่ออกก่อนได้ไหม อะไรยังไง หนึ่งปีจัดครั้งนะคะ ก็ ถ้าสนใจก็มาเลยนะคะ ถ้าอยากจะรู้ อยากจะ เขาเรียกว่าอะไรอะ อยากจะลองคุยกันนะคะ ก็แอดไลน์มาได้เลยนะ ของบี้ก็จะรักสามเศร้ากับแฟนเก่านะคะ ที่เป็นยอดฮิตนะคะ ในการแก้ไขปัญหาเนาะ ในการขอคำปรึกษา ใครที่อยากจะมาดูนะคะ อยากจะ ประหยัดค่าใช้จ่าย เก็บไว้ได้ตลอดเลยนะคะ ประหยัดไป ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะ ซึ่งปีหนึ่งจัดครั้งหนึ่งวี่เหมือนแบบอยากทำบุญใหญ่นะคะ ก็คือจัดนะคะ จัดอันนี้มาเป็นเดือนเกิดของเรานะคะ ใครที่สนใจโปรหนึ่งแถมหนึ่ง โปรวันเกิดแอดไลน์มาหลังจากนี้ไม่มีนะคะ ไม่ต้องทักมาถามนะ อืม ถามแอดมินได้เลยเนาะ แอดบาร์บี้ชิสานะคะ แล้วก็ใครที่สนใจน้ำมันเสน่ห์เนาะ อันเนี้ยติดตัวพกไว้ก่อน เออ พูดถึงก็ไม่สวดมนต์ พกไว้ก่อนเวลาแบบเราทำงานนะคะ อย่างบี้เนี่ยทำงานออกกล้องนะคะ ใช้หน้าตัวเอง ก็มันมีสาเหตุนะคะที่มาเนาะ เราก็เราก็เสริมความมั่นใจนะคะ ส่วนมากมันไม่ได้เป็นที่แบบ น้ำมันอย่างเดียวหรอก น้ำมันก็ช่วย แต่ว่ามันเป็นเรื่องของการสวดมนต์ด้วยนะคะ ว่าแล้วเดี๋ยวขอแป๊บหนึ่งเนาะ สวดมนต์ก่อน แล้วก็เราก็ฉีดน้ำมันไปเลยจ้านะคะ ก่อนที่เราจะพบปะลูกค้าของบี้ก็ก่อนที่จะคุยลูกค้างานที่ต้องติดต่อสื่อสารนะคะ หรือออกเดท ก่อนออกเดท ก่อนไปเจอเขา อยากให้เขา มันก็มีคาถาอยากให้เขาพูดเออแล้วแบบเหมือนเมตตาเราอะไรอย่างเงี้ยได้หมดเลยนะคะหรือแม้กระทั่งแฟนเก่าก็เอาไปใช้ได้นะคะเดี๋ยวแป๊บนึงนะใช่เพราะว่าคือมันต้องใช้อย่างบี้อะใช้คำพูดในการทำงานใช่ปะถ้าเกิดเราไม่มี บารมีหรือไม่มีไม่มี วาจาที่แบบสามารถที่จะทำงานได้อะมันก็ไม่ได้ต้องใช้วาจาต้องใช้เสน่ห์ในการทำงานอยู่แล้วในการที่เราจะดึงดูดลูกค้าเข้ามานะคะดังนั้นใครสนใจแอดไลน์มาได้อันนี้ของบี้เองไม่มีอะไรดับของดำมนต์ขลังอะไรที่ไม่ดีนะไม่มีนะคะบี้ไม่ยุ่งตรงนั้นบี้เอาหน้าตาเต็งอะมาการันตีเลย นะคะว่าเราจะไม่ยุ่งอะไรแบบนั้นเด็ดขาดเนาะอ่ะเรามาเริ่มกันเลยนะคะเวรกรรมอะไรที่เขาจะได้รับหลังจากที่ทำกับเราไว้นะคะเป็นหัวข้อที่เครียดแค้นสุดๆ The Death The Chariot คนนี้เป็นแฟนเก่าใช่ไหมก็ต้องเป็นแฟนเก่าแหละเพราะเขาน่าจะแบบจบกันไปแล้วปะ สิ่งที่เขาจะได้รับหลังจากที่ทำกับเรา เขามีปัญหาในเรื่องของการทำมาหากิน เออ เขาอาจจะเป็นคนที่มีครอบครัวอยู่แล้วหรือเปล่า แล้วมายุ่งกับเรา หรืออาจจะแบบ บี้ว่าตัวคุณกับเขาเนี่ยอาจจะเป็นครอบครัวเดียวกันก็ได้นะคะแล้วก็เหมือนแบบ อยู่ดีๆเขาก็เลิกกับเราไปอะไรเงี้ย คนคนนี้เป็นคนที่เดินทางบ่อยหรือเปล่าแป๊บนึงนะสามารถเป็นต่างชาติต่างประเทศได้นะคะ ทีนี้ เขาอะ จะเหมือนแบบ มันต้องอันนี้บี้ไม่ได้ขึ้นว่ามันนอกใจนะแต่ว่า เหมือนเขาทำมาเหมือนชีวิตเขาลำบากอะหลังจากที่ไม่มีคุณอะ บางคน บางคนอุปถัมภ์เขาหรือเปล่าแบบว่าบางคน คอยช่วยเหลือเขาในเรื่องการเงินเนี่ยเออแล้วพอหลังจากไม่มีคุณก็คือเหมือนเขาก็ต้องดิ้นรนด้วยตัวเองอะไรเงี้ย บางคนคุณอาจจะแบบเป็นคนที่แบบเออไปช่วยเหลือเขาในเรื่องการเงินอะไรใดๆอะไรเงี้ย เพราะว่าบาร์บี้มีความรู้สึกว่าตัวคนคนนี้เขา อืมเหมือนกับว่า เหมือนกับว่าเขา เดือดร้อนอะเรื่องเงินเหมือนทำมาค้าไม่ขึ้นหลังจากที่เขาเลิกกับคุณไป อืมแล้วก็มันขึ้นมาว่าเหมือนบางคนในคลิปเนี้ยนะคะไม่ว่าคุณจะเป็นผู้หญิงผู้ชายอะคุณสายเปย์ <laughs> คุณช่วยเหลือเขาอะไรอย่างเงี้ยด้วยในที่หนึ่งก็คือเหมือนแบบขาดที่พึ่งไปอะไรอย่างเงี้ยก็คือฉันดีกับเธอทุกอย่างอะตอนที่แบบฉันคบกับเธออะเธออะ คือทุกคนต้องคิดไว้ว่าเธอเสียฉันไปอะเธอไม่ฉลาด คือฉันทำไมฉันต้องเสียใจด้วยเธอต่างหากที่เป็นคนที่ต้องเสียใจที่เสียใส่เปย์อย่างฉันไปอะไรอย่างงี้ป่ะ ใส่ support อะคืออาจจะไม่ได้แบบเรื่องเงินอย่างเดียวก็ได้อาจจะเป็นเรื่องอื่นๆด้วยอะไรเงี้ย เออเขาคิดว่าคุณน่ะเป็น understanding person แสดงว่าตอนที่เขาคบกับคุณน่ะเขาคบซ้อนใช่ไหม อีกแล้ว เหตุการณ์เดิมๆเป็นต่างชาติต่างประเทศได้นะคะ อาจจะเป็นคนต่างชาติแบบมีแฟน มีเมีย มีครอบครัวอยู่ที่เมืองนอกแล้วก็แบบ มาเมืองไทยมามีคุณอีกอะไรเงี้ย ใช่ คือนางคบซ้อนค่ะ แล้วคุณก็เลิกกันแบบกระทันหันแบบปึ้งเลย เลิกกันแบบฟ้าผ่าใดๆ เขาเขารู้สึกว่าคุณนะคือคู่เขา โอ๊ยเสียใจด้วยนะ นางอะ แบบนางรู้สึกว่าคุณอะคือคู่เขาแหละ จริง คือเหมือนแบบเขาน่าจะมีครอบครัวหรือมีแฟนอยู่แล้ว มันก็เลยแบบไปต่อไม่ได้ นอกจากแบบเรื่องของการ support นะ บี้ว่านะ ตอนที่เขาคบกับคุณนะมันเป็นจังหวะ อะไรวันเนี้ยไพ่ตกเก่ง มันเป็นจังหวะ อ๋อ วันนี้วันพระ อืม อยู่แล้ว ฉันโดนแกงแล้วหนึ่ง คือแบบตอนที่เขาคบคุณน่ะ มันเป็นอะไรที่คุณต้องเข้าใจนะว่า คุณคะคุณเหมือนแบบชีวิตเขารุ่งอะ แต่พอเหมือนแบบหลังจากที่ไม่มีคุณอะ คือสิ่งแวดล้อม สิ่งสิ่งรอบข้างชีวิตของเขาอะทั้งการงานทั้งการเงินก็เหมือนแบบไม่ได้ดั่งใจด้วยอะไรเงี้ย แล้วคือเขาก็ขาดกำลังใจด้วย ตอนเขามีคุณอะคือคุณคอย support เขาทุกอย่าง คือไม่ว่าตัวคุณเองน่าจะรู้ตัวอยู่แล้วว่าคุณอะโอ้โห ก็ดีกับเขามากอะแต่แบบในใจคุณคงคิดว่ากูดีกับมึงขนาดนี้ทำไมมึงทำแบบนี้อะไรอย่างเงี้ยบี้บี้คิดว่าคุณต้องรู้สึกแบบนั้นแน่นอน แล้วคือแบบเขาอะรู้ด้วยนะว่าคุณดี แต่คือจะทำไงได้ ก็ในเมื่อแบบ เขามีครอบครัวอยู่แล้วอะเออ แล้วก็บางคนถ้าคุณบอกว่าคุณไม่ได้เป็นคนมาทีหลัง คุณเป็นคนที่มาก่อน ก็คือจะบอกว่า บางทีอ่ะ คุณอาจจะจับได้ไงอืมพอจับได้เสร็จก็เลิกก็เลยมันทำให้เหมือนแบบเขาก็เลยต้องไปเลือกบุคคลที่สามโดยปริยายอะไรอย่างเงี้ยคือตัวคุณเองอาจจะจับได้เสร็จแล้วก็คือแบบไม่ยอมอ่ะฉันก็ไม่ยอมเธอเหมือนกันก็คือเลิกนะจับได้แล้วเลิกเลยอะไรเงี้ยอืมมันก็เป็นได้เหมือนกันนะคะ ประมาณนี้ ก็เลยมันก็เลยทำให้ตัวเขาอะแบบ รู้สึกแย่ เออรู้สึกแย่เหมือนกันรู้สึกแบบ อืม เหมือนแบบมันยังเสียดายด้วยนะเออเสียดายที่มันจบกันไปเพราะว่าความรักมันก็ไม่อย่างที่บอกว่าไม่สามารถที่จะเป็นสองคนหมายถึงรักคนสองคนได้ในเวลาเดียวกัน คือจะบอกว่าเรื่องราวอ่ะมันเหมือนต่อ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 กันมาทุกวันเลยนะ <laughs> คือใครที่มาดูคลิปนี้ก็สามารถที่จะย้อนกลับไปดูพลังงานอื่นๆด้วยเพราะว่าอย่างที่พี่บอกว่าโอ้มันเป็นอะไรวะช่องเราไพ่บี้เนี่ย มันต่อกันเลยอะถ้าใครตรงคลิปแรกอะคลิปต่อไปมันจะคล้ายๆกันมันจะเป็นเหมือนหุ้ยของฉันเลยอะไรเงี้ยเออแต่ถ้าใครแบบรู้สึกว่าแบบ ใช่เรื่องของกูไหมไม่อยากมโนอ่ะก็แนะนำให้มาดูส่วนตัว โดยเฉพาะช่วงนี้มันเป็นช่วงที่แบบจัดโปรไงเออเพราะเพราะทุกคนก็รู้อยู่แล้วว่าค่าตัวของบี้เท่าไหร่เออค่าค่าตัวของบี้อ่ะคือก็ไม่ได้ไม่ได้น้อยอ่ะเออถ้าใครเพราะว่าบี้ไม่ไม่รับคิวเยอะนะคะส่วนมากจะสอนเอาก็เลยแบบถ้าใครแบบอยากปรึกษาก็มาปรึกษาได้นะแล้วรับรองอ่ะ ไม่มีเลี้ยงไข้ถ้าใครรู้สไตล์ของบี้อยู่แล้วเออ เดี๋ยวมาดูกันนะคะว่าแล้วอะไรต่อที่เขาเป็น หลังจากที่เราเลิกหรอคือเอาจริงๆตอนที่เขาเลิกกับเราอะ ไม่ใช่ว่าจะจะแบบ สงบเสงี่ยมเจียมตัวนะ คือก็มีความแบบไปคบคนอื่นนะ เออคือมีความแบบ ลันลานะ ไม่ใช่ว่าแบบโอ๊ยเป็นคนที่รักความถูกต้องยุติธรรมอะไรขนาดนั้นหรอกคือนางเลิกกับเราอะนางก็ไปคบคนอื่นนะ อืม แต่ทีเนี้ย คือนางก็ไม่ได้เข็ดหลาบนะนางก็ยังมีคนอื่นนะ พอเขาเลิกกันไปเนี่ยไม่ใช่ว่าแบบไปอุ๊ยฉันแบบเลือกความยุติธรรมความถูกต้องรักแฟนมากอะไรเงี้ยไม่ใช่นะจ๊ะนางก็ไป เลือกคนอื่นอีกก็คือเหมือนไปคุยกับคนอื่นอีกอะไรเงี้ย แต่คือพี่รู้สึกว่า มันมันก็แค่เผินๆอะ มันเหมือนมันไม่มีใครที่จะแบบเหมือนคุณอะแบบที่มันที่ช่วยเหลือเขาดีกับเราขนาดนั้นอะก็อย่างที่บอกว่าพี่พูดเลยว่าตัวคุณเองต้องคิดว่า เขาอะต้องไม่ไม่เจอใครที่ดีเท่าคุณอีกแล้วในชีวิตนี้อะไรเงี้ยคุณต้องคิดแบบนี้แน่ๆ อืมเขาไม่เคยลืมคุณเลยเนี่ยเห็นไหม ทุกอย่างนะบี้ว่าชีวิตเขามันมันดิ่งมันมันมันไม่ดีขึ้นอะเลเวลมันไม่ได้อะ เพราะว่าหนึ่งคือเขาก็ไม่รักษาศีลด้วยไงอืม เอาจริงๆบางครั้งอะอันนี้ไม่ได้เข้าข้างนะ แต่บางครั้งคือเขาศีลไม่เสมอเราเปล่า เขาบางทีเขาศีลไม่เสมอเรามันเลยทำให้แบบ มันเลยต้องไปจากกันอะเออบางครั้งอะ เข้าใจป่ะเราต้องเข้าใจด้วยต่อให้เรารักมากแค่ไหนแต่ถ้ามันไม่ใช่อ่ะ ศีลมันไม่เท่ากันอ่ะมันก็ไปกันไม่ได้ คือบางครั้งสิ่งที่เราคิด กับความเป็นจริงอ่ะมันก็อาจจะย้อนแย้งกันบางทีถ้าเรามองด้วยความเข้าใจมองด้วยเหตุผลจริงๆอ่ะ คือศีลมันไม่ได้อ่ะพี่ว่าศีลเขามันไม่ได้โดยเฉพาะ บางครั้งอ่ะเราอาจจะน้อยใจเนาะมันมีหลายคนที่มาปรึกษาอาจารย์คือแบบ เหมือนแบบน้อยใจมากพอเลิกกับเราแล้วเหมือนแบบทุกอย่างนะสิ่งที่เราขอเขาอะว่าแบบเธอทำอันนี้ให้ฉันหน่อยเธอทำอันนี้ให้ฉันหน่อยไม่เคยทำให้แต่ทำไมไปทำกับอีแฟนใหม่อะไรเงี้ยนี่คือสิ่งที่แบบลูกลูกศิษย์ที่มาขอคำปรึกษาเนาะ พี่ก็เลยบอกว่าเฮ้ยบางทีอะ การที่เราไปกับเขาไม่ได้อะคือวันนี้เรายังรักเขาอยู่เราอาจจะ เหมือนกับเราอาจจะทำใจไม่ได้อะไรเงี้ยแต่ถ้าวันหนึ่งอะ เรามองด้วยเหตุผลจริงๆอะเราต้องขอบคุณเขานะที่เขาเดินออกจากชีวิตเราหรือขอบคุณเขาคืออย่างวันนี้บี้ก็เพิ่งพูดกับลูกศิษย์ที่มาขอคำปรึกษาว่าเฮ้ยขอบคุณนะที่แบบเขาเป็นคนบอกเลิกเรา เพราะว่าไม่งั้นน่ะตัวคุณเองต่างหากที่ออกจากเขาไม่ได้ถ้าคุณออกจากเขาได้คุณคงไม่มาดูดวงหรอกใช่ไหมคือ ต้องขอบคุณเหตุการณ์หลายๆอย่างที่ทำให้เราผ่านมาได้ถึงแม้เราจะเจ็บอะแต่มันเจ็บแต่จบอะเออ มอบเพลงนะคะถ้ามันจะเจ็บแล้วมันจะจบ เดี๋ยวบี้จะเอาเวลาไปร้องเพลงแหละเรียนร้องเพลงต้องเจ็บเท่าไรก็ยอมแต่ถ้ามันต้องเจ็บแล้วค่อยๆทรมาน ต่อไปอีกนานแสนนานฉันไม่ยอมชื่อเพลงของอ๊อฟปองศักดิ์ค่ะเอาจริงเชื่อเถอะทุกคนว่าการที่คนอยู่แบบ บางทีอะคนที่เขาคบกันหมายถึงคนเขาปัจจุบันอะ บางทีเขาเจ็บนานๆอะมันไม่ได้หมายถึงว่าเขาจะมีบุญสัมพันธ์ร่วมกันนะบางครั้งอะการยิ่งอยู่นานมันก็ยิ่งเจ็บปวดเออบางทีการที่แบบหมดบุญสัมพันธ์เร็วๆอะมันคือเจ็บแต่จบมันเจ็บหนักนะแต่ว่าสุดท้ายมันจะจบและสุดท้ายเราจะขอบคุณสุดท้ายเราจะเข้าใจทุกสิ่งทุกอย่างว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่มันเกิดขึ้นอ่ะมันคืออะไรเนาะแล้วก็ อันนี้บี้ไม่ดูต่อแล้วบี้ก็ก็แค่รู้ว่าดูไว้เพื่อรู้เฉยๆว่าชีวิตเขาอ่ะมันดิ่งเหว ที่ไม่มีคุณแล้วเขาก็เสียดายคุณเนาะรู้ไว้แค่นี้พอแต่อย่าไปสาปแช่งใครเพราะว่าคำพูดอ่ะ ไพ่คือพลังงาน คำพูดของเราก็เป็นพลังงานเหมือนกันเราพูดอะไรอะมันเข้าตัวเราก่อนคนอื่นนะ คือ เราอะไม่ต้องไปแบบ ไม่ต้องไปอวยพรเขาหรอกถ้าเราถ้าใจมันไม่ได้ แต่เราแค่ต่างคนต่างอยู่บี้ว่าการที่เราเลิกกันหรือคนที่เป็นผู้ใหญ่จริงๆมีวุฒิภาวะจริงๆอะคือการที่เลิกกันโดยที่แบบ คือบี้รู้สึกว่าถ้าเรายิ่งไปสนใจไปโฟกัสไปเครียดแค้นนะนั่นแปลว่าเราให้ค่าเขาแต่การที่แบบสิ่งที่การแก้แค้นที่ดีที่สุดสิ่งที่ดีที่สุดในการเลิกกันมันคือการที่เราไม่ให้ค่าเขาแล้วก็ต่างคนต่างอยู่มองเป็นอากาศไปอะไรแบบนี้มันจะดีที่สุดแล้วทำตัวเองให้ดีขึ้นพัฒนาตัวเองโฟกัสที่ตัวเองในทุกๆวัน ให้เขารู้ว่าการที่เขาไม่มีเราเนี่ยคุณจะต้องเสียดายเราไม่ใช่การที่ไปด่าเขาไปสาปแช่งเขาทุกอย่างมันจะเข้าตัวเราเองอันนี้คือมีบอกไว้เลยเนาะมันเป็นกฎแรงดึงดูดนะคะดังนั้นเราเราไม่ต้องไปสนใจว่าเขาจะมีความสุขเขาจะ happy เขาจะโดนเวรกรรมอะไรเราโฟกัสแค่ตัวเราเองขอบคุณที่ทำให้เราหลุดพ้นออกมาได้นะคะแล้วก็อวยพรให้ตัวเราเองไปเจอคนที่ดีกว่านี้นะคะอันนี้บี้ฝากไว้เลยไม่อยากให้ใครเครียดแค้นแต่ถ้าใครไม่ไหวจริงๆรู้สึกร้องไห้ทุกวันซึมเศร้าแล้ว เอาแฟนเก่าออกจากหัวไม่ได้เลยนะคะเครียดแค้นมาก แนะนำให้ลงคอร์ส ยี่สิบเอ็ด วันลืมแฟนเก่านะคะลองไปดูรีวิวได้ที่ชุมชนรีวิวเยอะมากคุณจะลืมแฟนเก่าได้คุณจะไม่ออกคุณจะไม่ทุกข์ทรมานบางคนตัดสินใจไม่ได้อยู่ในความสัมพันธ์รักสามเศร้าเดินออกมาไม่ได้ลงคอร์ส ยี่สิบเอ็ด วันลืมแฟนเก่านะคะแล้วคุณจะดีขึ้นมีบทสวดแก้กรรมมีบทสวดแก้คู่กรรมด้วยนะคะมีพิธีการสอนนะคะอาจารย์สร้างคอร์สนี้มาเพื่อ ให้ทุกคนพ้นจากความทุกข์ในกรณีที่คุณ ออกมาไม่ได้เพราะว่าบี้เคยมีภาวะซึมเศร้าตอนเลิกกับแฟนดังนั้นเนี่ยบี้รู้วิธีการผ่านมาหมดแล้วบี้รู้วิธีการทั้งแก้ทั้งโลกทั้งธรรมใครที่ไม่ไหวจริงๆเข้าไปดูรีวิวได้ก่อนนะคะแล้วก็อาจจะเข้ามาตรงนั้นได้เพราะบี้ไม่อยากให้ใครแค้นใครเนาะประมาณนี้เดี๋ยวเรามาดูลัคนาราศีอะไรที่มีเกณฑ์นะคะ ธนูค่ะกรกฎ กันแล้วก็พิจิกธนูกรกฎกันพิจิกนะคะ ดูไพ่ The Romantic Angel ค่ะ Let your friend help เพื่อนก็ช่วยได้นะคือบางครั้งอะอย่างเมื่อก่อนอะตอนที่บี้มีแฟนใช่ป่ะบี้ไม่ไม่เคยแบบ hang out กับเพื่อนไม่เคยเที่ยวกับเพื่อนเลยอะไรก็แฟนอะไรก็แฟนเนี่ยเพื่อนก็ช่วยได้นะการออกไปเที่ยวกับเพื่อนการขอคำปรึกษาเพื่อนหรือเพื่อนบางทีอาจจะเป็นหมอดูอาจจะเป็นครูอาจจะเป็นคนที่ consult คอยคอยให้คำปรึกษาก็ได้บางครั้งคนเดียวมันตันนะคะ deception เนาะความสัมพันธ์ครั้งนี้มันมีเรื่องของการหลอกลวงซึ่งตัวคุณก็น่าจะรู้ทุกคนนะที่มาดูดูกับบี้รู้หมดแต่ว่า เข้าใจป่ะมันไม่มีอะไรมา confirm ไง Let go control issue ปล่อยไปค่ะ ไม่ต้องไปพยายามที่จะฝืนโชคชะตา Passion release your ex ไพ่บอกให้ลืม ให้เลิก ให้ลืม ให้แฟนเก่า ให้ release ออกไป ให้แบบ ให้เอาพลังงานออกไป ไม่ต้องให้ค่า คือแบบ การแก้แค้นที่ดีที่สุด คือการไม่ให้ค่าแฟนเก่านะคะ การแก้แค้นที่ดีที่สุดคือทำให้เขาเสียดายนะคะ ถ้าใครสนใจก็มาล้างแค้นล้างแค้นแฟนเก่าได้นะคะ ในคอร์สของบีนะคะ ข้อความที่เขาอยากบอกกับเรา บางสิ่งที่ฉันอยากลืมแต่ฉันกลับจำก็คือเขาอยากลืมคุณแต่เขาจำคุณเนาะ ก้าวไปข้างหน้าอย่าเสียดายในสิ่งที่ผ่านมา ไม่ว่าเธอจะตัดสินใจยังไงฉันจะยอมรับมัน ฉันอายที่จะบอกว่าคิดถึงเธอฉันพอใจเพียงแค่ได้รักเธอแค่ได้รักเธอก็ดีแค่ไหน มาเพนดูลัมค่ะ จะมีทั้งหมดสองอย่างอันนี้จะไม่มีในมือบี้แล้วนะอันนี้จะจะไม่มีแล้วนะ จะมีชิ้นเบานะคะแล้วก็ชิ้นอันนี้เดี๋ยวจะมี pre-order แล้วนะ ชิ้นเบาแล้วก็ชิ้นหนักชิ้นเบาไม่ใช่ชิ้น basic ที่อยากดูดวงอยากเสริมเสน่ห์เสริมความรักนะคะเอาไปดูดวงได้นะคะเห็นแบบดูทุกคลิปเลยงั้นฉันมาเรียนดีกว่าอะไรเงี้ยก็ add ไลน์มาได้เนาะ อ่ะเรามาดูรุ่นรุ่นปานกลางละกันตั้งคำถามเลยค่ะ ใช่ไม่ใช่ใช้พลังงานจิตอาจารย์นี่แหละถ้าใช่ซ้ายขวาถ้าไม่ใช่หน้าหลังค่ะ ถ้าใช่ซ้ายขวาถ้าไม่ใช่หน้าหลังค่ะ โอเค คำตอบคือใช่นะคะ ใครที่อยากบูชาก็ add ไลน์มาเนอะบี้จะบอกว่า เอ่อคอมเมนต์นี้นะคะถ้าใครอยากให้เขาได้รับในสิ่งที่บี้อ่านไปก็ขอให้คลิปนี้เป็นของเราแต่ว่าอย่าลืมนะคะอย่าไปอาฆาตแค้นเขามากแค่นี้ก็หนักแล้วแต่ถ้าใครแบบ อืมฉันฉันฉันอยากให้นางเป็นแบบนี้ก็ขอให้คลิปนี้เป็นของเราด้านล่างนะคะพลังงานนี้เป็นพลังงานโดยรวมไม่ใช่พลังงานของคุณนะคะถ้าอยากให้ทุกอย่างทุกคลิปนะพี่บอกเลยอยากให้เป็นของคุณก็คอมเมนต์ใครที่แบบเฮ้ยรู้สึกว่าแบบ ฉันไม่อยากเอาไอ้เขาจริงมาก็เอาไอ้เขาปลอมมาสิเอาอธิษฐานร่วมกันนะคะมันเป็นกฎแรงดึงดูดไม่งั้นเราจะมีบุญสัมพันธ์ด้วยกันทำไมนะคะหรือถ้าใครอยากมีบุญสัมพันธ์ไปด้วยกันอีกก็คือมาปรึกษาอาจารย์ดูเนาะบ๊ายบายนะคะไว้เอ่อมีอะไรให้อาจารย์ช่วยเหลือก็ add ไลน์หาแอดมินได้เลยนะคะบ๊ายบายค่ะ